คุณเฟิร์สสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมอายุยี่สิบนะครับ
ยี่สิบปี
แล้วก็ ยี่สิบปีครับผมแล้วผมมีปัญหาเกี่ยวกับการแข็งตัวของอวัยวะเพศนะครับครับผม
เฮ้ยเป็นผมผมก็กังวลว่ะหมอเออเป็นผม
ก็อายุอายุยังน้อยนะที่ที่ที่
ค่ะ
ผมก็กังวลครับ
มีปัญหาอันนี้นะครับ คนที่มีปัญหาเรื่องอวัยวะเพศไม่แข็งตัวเนี่ยนะครับที่อายุน้อยๆเนี่ยมันก็มีสาเหตุหลายอย่างนะไม่ว่าสาเหตุทางจิตใจนะฮะ
ครับผม
มีมีปัญหาอะไรเรื่อง
เออเรื่องหน่วยกิตเรื่องอะไรป่ะฮะ
เรื่องวุ่น กลุ่มทางหรืออะไรบ้างหรือเปล่าทางจิตใจ
ก็ไม่ไม่ไม่มีอะครับก็ทุกอย่างปกติหมดอะครับ
ทุกอย่างปกตินะ
ไม่ไม่มีปัญหานะฮะ
อารมณ์ทุกสิ่งทุกอย่างปกติอะครับ
แล้วทานยาทานอะไรหรือเปล่าฮะ
ไม่ได้
เออ
ที่ที่
ทานอะไรเลยครับไม่ได้ทานยา
นะฮะ
ไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยไม่อะไรนะ
อ่า
ไม่ไม่ไม่ได้เจ็บไข้ได้
คุณ
อ่า
ป่วยครับโรคประจำตัวก็ไม่มีครับผม
คุณเฟิร์สคะ ครั้งแรกที่มีอาการอย่างนี้จำได้ไหมคะว่าครั้งแรกที่มันเริ่มครั้งแรกมันเกิด
เออมันเกิดอะไร
อืม
จากอะไรคะ
อ๋อ ก็ไม่ไม่ไม่ทราบเหมือนกันครับคือแบบแต่ว่ามันมันก็เป็นมาได้สักประมาณเดือนกว่าแล้วอะครับ
อ่า
อ๋อ
สังเกตได้จากอะไรคะหมายหมายถึงว่าเดิมมันคือมันความรู้สึกคือปกติดีอยู่ๆมัน
แล้วก็ คือคือแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือก่อนหน้านี้ผมก็เคยดูรายการดูรายการมาแล้วเขาบอกแล้วแล้วบอกว่าอุ๊ยคุณหมอเขาบอกเคยบอกว่าอ่าถ้าคนเราสุขภาพดีเงี้ยครับเวลาตื่นนอนมาแล้วตอนเช้าอวัยวะเพศจะแข็งตัวใช่ไหมครับตอนตื่น
ครับ
ค่ะ
ใช่
ครับผมแต่ว่าก็คือของผมไม่ค่อยสังเกตมามันก็ประมาณเดือนกว่าแล้วครับที่แบบตอนเช้าผมตื่นมาแล้ว
ใช่
ไม่เคยแข็งตัวเลยอะครับเป็นติดต่อกันมาโดยตลอดเลยครับ
เหรอ
นะครับ
ประมาณเดือนหนึ่งแล้ว
ประมาณเดือนกว่าแล้ว
อ่า
คุณคุณเฟิร์สอ้วนหรือเปล่าเป็นคนอ้วนไหม
ตั้งแต่เช้า
เป็นคนผอมครับ
อืม
ไม่เป็นเบาหวานนะ
ไม่ได้เป็นเบาหวานครับไม่มีโรคประจำตัวฮะ
เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นได้นะ
ก็ <laughs> ก็ก็
ชักงง
คืออ่าอวัยวะเพศเนี่ยนะฮะปกติเนี่ยจะต้องแข็งตอนเช้านะครับเพราะว่าในช่วงเช้าเนี่ยมันจะมีฮอร์โมนเพศนะฮะ
ครับผม ครับ ครับผม
เทสโทสเตอโรนเนี่ยสูงกว่าช่วงอื่นใน
ครับ ครับผม
ในในวันหนึ่งเนี่ยนะครับ
ครับผม
งั้น ผมคิดว่าถ้าตอนช่วงเช้าเนี่ยมันไม่แข็งตัวเนี่ยผมคิดว่าเราควรจะไปให้แพทย์เนี่ยตรวจดูระบบฮอร์โมนนะครับฮอร์โมน
อืม
ครับผม
เพศ
อืม
โดยเฉพาะฮอร์โมนเพศเทสโทสเตอโรน
ครับ
ค่ะ
ดูว่าระดับเนี่ยมันอยู่ในเกณฑ์ปกติหรือเปล่านะครับ
ครับผม
ครับ
แต่อายุเท่านี้นะ
ยี่สิบ
ระดับมันน่าจะ
มัน
น่าจะปกตินะ
มันลดได้ด้วยอะไรไหมคะอาจารย์อย่างที่ว่าเครียดนอนน้อยเกินไป
เออเออนอนน้อยนอนน้อย
ไม่ค่อยได้ฟิตหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า คือคือคือปัญหาเนี่ยมันมันอาจจะมีอะไรอย่างอื่นไหมทางเกี่ยวกับอ่า คุณมีอะไรกิจวัตรประจำวันที่เปลี่ยนไปจากธรรมดาไหมคุณสูบบุหรี่
ก็ทุกอย่างทุกอย่างก็เหมือนเดิมอะครับเพียงแต่ว่าผมผมก็ผมก็เป็นแต่ว่าผมก็คือผมเป็นคนนอนดึก
ทาน
อืม
ก็คือปกติที่ผมนอนก็คือจากนอนประมาณตีสองตีสามบางทีก็ตีสี่แต่ว่าแต่แล้วเวลาตื่นมาจะตื่นประมาณเที่ยงอะครับ
ครับ
อ๋อ
นะครับ
ก็โอเคนะ
อ๋ออาจารย์มีข้อแนะนำให้คุณ
คือคือลองลองพักผ่อนให้ให้เพียงพอนะครับ
ค่ะ
ครับผม
แล้วก็ออกออกกำลังกาย นิดหน่อยนะฮะ
ค่ะ
ครับผม
ให้อ่าอย่าอย่าให้อ่า แค่ว่านอนดึกเกินไปลองดูสักอีกระยะหนึ่งสัก
ค่ะ และอาจจะต้องพักพักเรื่องเรื่องความสัมพันธ์ไว้สักพักหนึ่งด้วยไหมคะตอนนี้
สักอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ อ่าเรื่อง อ่านะอย่าอย่าทำอะไรให้ไม่ให้มันเครียดหรือว่านอนดึกเนี่ยผมผมลองลองดูสักสองอาทิตย์นะมันควรจะดีขึ้นของมันเองนะครับ
ครับผม ครับผม
อ่าเพราะเพราะเพราะของนี้บางทีมันอาจจะเป็นชั่วครั้ง
อ๋อก็คือแบบปรับตัวให้ให้นอนให้นอน
ชั่วคราว
ชั่วคราวนะฮะ
ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณคุณเฟิร์สนะครับ
ครับขอบคุณ
ขอให้โชคดีครับโถอายุยังแค่ยี่สิบ
ครับผมขอบคุณครับครับผมขอบคุณครับ
ยี่สิบ
นะฮะ
Mambo number five.